เขาตามมาถึง
โจทย์เยอะ
โอ้ยอะ
พูดเล่น
ยังไม่ตื่นนะดาราสายไม่ตื่นลูก
เดี๋ยวถ่ายคลิปเลย
เอียงเอียง เอียง
เอ้า คุณโค้ก
นี้เราวะ
สอนหนูพูดว่าตอนนี้เราอยู่ที่หมอมูดงเป็นใต้นะ
ตอนนี้เอ้ย
พูดใต้สิ
ตอน
พูดใต้ตอนนี้
ตอนนี้
เราอยู่
เราอยู่
เรา
หม้อหมูดง
หม้อหมูดง
นี่
วันนี้มาหาหมอ
วันนี้มาหาหมอหมออะไรจ๊ะ
หม้อหมูดง ให้น้องสอนดีกว่าสอนว่า
พูดใต้ได้ป่ะ
เอ่อ
พูดเป็นทองแรง
เออมันทำได้
แต่ทองแดงครับป้า
เอาเลยกันไปกัน
ตามชื่อคลิปเลยนะฮะวันนี้เรา
ถ้ากินโค้กแล้วสดชื่นหงโยกพูดว่าไง
มาหาคุณหมอ
ได้แรง
ได้แรงงั้นเนาะ
ได้แรง
เป็นหมอที่
สดชื่น
เพิ่งได้
อย่างเงี้ย
มิชลินไปด้วย นั่นก็คือ
ได้แรง
หมอหมูดงนะฮะร้านอาหารพื้นบ้านเลยอยู่ภูเก็ต
เมื่อก่อน ใต้ได้โค้กแล้ว
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านก่อนดีกว่า
กินโค้กได้แรง เขาสอนมา
ของขึ้นแล้วข้าง
ได้ค่าได้ค่าได้ค่าโฆษณาด้วยว่ากินโค้กได้แรง
กินโค้กได้แรงได้ไรได้แรง
ๆให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะว่า พื้นบ้านขนาดไหน
ไหนหมอ รออาหาร
อยู่หมออยู่สักหลังแหละไม่รู้อยู่ไหน
ชอบไอ้ background มากเลย สวยงาม
ข้างล่างนี่แบบบ้านบ้านเลยอ่ะปูวิ่งกันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
เนี่ยปลายัดไส้เขาเอามาจากปลาเลยนะปลาตี
เขาหลังของแม่
ตอนนี้อยู่บางปูนะคะ อยู่บางปูนั่นพี่พี่บ้าวอยู่บางปู
สีฟ้าเขานี่โอ้ยได้ใจจริง
เป็น background เป็นสตูเช่าได้นะมาถ่ายแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ เก๋ๆอุ้ยหอมอะไรอ่ะ
นี่นะฮะเราจะนั่งกันเป็นเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกเป็นกระต๊อบอย่างนี้นะฮะอ่าให้ดูดีหน่อยเป็นซุ้ม
ซุ้มเรียกอีกอย่างหนึงคือกระต๊อบ
แต่ที่นี่แปลกมากพี่โดมนี่เขาจะให้ผลไม้มาก่อน
แต่ผมอยากจะบอกว่าของอร่อยจะต้องอยู่แบบนี้เขาเรียกจอมยุทธจะอยู่ในถ้
ทำไมที่นี่เขาถึงได้เสิร์ฟผลไม้มาก่อนนะคะ
ำแต่ไม่ได้จิ้มกับพริกกับเกลือนะเขาจิ้มกับเคยเค็มเว้ยเขาเรียก
เดี๋ยวชิมให้เธอ
คล้ายๆกับกะปิน้ำปลาหวานนี้ป่ะพี่
ใช่ครับใช่
แล้วทำไมเขากินเป็นออเดิร์ฟอย่างเงี้ย
อันนี้อะไรอ่ะมะม่วง
มะม่วง
มาเคย
ฝรั่ง
เคยเค็มเคยเค็ม
แสดงว่าตอนนี้ไม่เค็มแล้ว
เคยเค็ม
มันเคยเค็ม
เคยเค็มมาก้น
อืม
ร่อยไหม
ร้อยแรงนี่มะม่วง
มะม่วงเปรี้ยวด้วย
แรงเล
อ่ามันหรือเปรี้ยวเนี่ยคนหนึงบอกเปรี้ยวคนหนึงบอกมัน
เอา
เดี๋ยวมันเปรี้ยว
ลูกเดียวกันไหมเนี่ย
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
มะม่วงมันดี
อร่อย เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
สับปะรดเป็นสับปะรดภูเก็ต
แต่มันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมันๆอ่ะ
ใช่มาอยู่ อยู่ภูเก็ตก็ต้องสับปะรดภูเก็ต
สับปะรดภูเก็ต
พังงาเป็นสับปะรด
อร่อย
เดี๋ยวรอดูนะคะ เราสั่งอะไรไปบ้างพี่โดมทวน
ดูการจัดจาน
โอ้โห
จำได้ดูซิเล่นเกมว่าแก่หรือยัง
เมนูแรกที่ดังที่สุดเขาบอกคือปลาทูยัดไส้เครื่องแกง
ใช่ปลาทูเหรอ
ทุตรงเร็ว
ใช่
ถูกส่งเร็ว อ่ะ
เป็นเป็น signature ของที่นี่เลย
อ่ะ สอง signature เลยเนาะ
signature เป็นภาษาใต้ว่าไง
อ่า
เขาเรียกอะไรนะ
signature สำเนียง
ของแรงเหรอ
signature
signature
<laughs>
เป็นภาษาใต้เลย
นี่ไงมีคนบอกทอดปลาทูยัดไส้ร้านนี้
นี่นี่นี่มีคนบอกนี่นี่ร้านนี้อร่อยครับเฮียเนี่ยเขาบอก
อ่ามีคนเคยมากิน
อ่ะปลาทูยัดไส้สั่งมาหกตัว
อยากบอกว่าอยู่บางปูค่ะไม่ใช่นะนี่ไม่ได้อยู่บางปูนะ
สั่ง ใช่หนูเคยอยู่บางพีชอบไปเที่ยวดูนกแถวบางปูอายเข้าเรื่องก่อน
อ่ะ
อันนี้สองมี
เมนูสอง
อ่ะให้ดูพี่โดมจำได้บ้างเก้าอย่าง
ฮะ
หมูคั่วเกลือ
อ่
อืม
อ่
อ่า
สอง
า
า
ละ
สอง
อ่า
สาม
แกงส้ม โชนใส่ปลามง
ปั๊ม
อ่
อ่า
ว้า
าสี่
น้ำพริกป่าชิงช้างแอ
ทอด
น้ำพริกน้ำน้ำ
ทอด
อ่าสี่
พริกหยำหรือเปล่าเป็นหยำไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
น่าจะใช่ไหม เหมือนเหมือนน้ำพริกกุ้ง
ไม่ใช่อะ
น้ำชุบอ่า
เสียบเนาะ เหมือนน้ำชุบ
อ๋อ
แต่เราเราเราใส่ปลาชิงช้างอ่ากุ้งเสียบปลาชิงช้าง
น้ำชุบ เปลี่ยนจากกุ้งเสียบเป็นปลาชิงช้างอืม
ทอด
อ่ะ
อ่ะ
สี่ละ
อ่า
อ่า
กุ้ง คั่วตะไคร้
อ่
เออพี่เบา
เน
า
เก่งไงพี่เบา
ี่ย
เบาเลย
อ้าว
ไปต่อเลย
อ่า มะเขืออะไรนะมะเขือยาว
ทอดเครื่อง
มะเขือทอดเครื่อง
มะเขือยาวทอดเครื่อง
มะเขือยาวทอดเครื่อง
มะเขือทอดเครื่องเป็นไงก็ไม่รู้เราไม่เคยกินเหมือนกัน
เขาแนะนำ
โยมถามอยู่เมื่อคืนใช่ไหมมะเขือยาวทอดมะเขือยาว
อ่าหกแล้ว
ใช่ครับ
ที่
แกงคั่วหอยขมแหม
อ๋อ
อ่าอ้าว
เขาบอกอร่อยมากสั่งทุกโต๊ะ
แซ่บ
แล้วก็ปลามงทอดขมิ้นโอ้โห
อ้า
คนที่แอบบอกอ่ะ
ว
อีกอันนึงอีกอันนึง
อีกอันหนึ่ง
ว่าที่เจ้าสาวระวังอ้วนนะคะ
อ้วนปุ๊บแล้วตอนนี้
คือแบบ ก็ไม่ไหวอ่ะ
ตอนนี้เป็นคู่แข่งอะไรนี่แล้วอะไรนะไอ้ที่
หมูคั่ว นี่เขาบอกหมูคั่วเกลือปลาทูยัดไส้อร่อยค่ะเธอลองพูดหมูคั่วเกลือเบาๆเร็วๆดิ
<laughs> ก็จะเป็นเครือกลัวเนี่ยแหละ
จะเพี้ยน มันจะเพี้ยน
โอ้
หมูคั่วเกลือหมูคั่วเกลือ
หมูคั่วเกลือ
มาแล้วครับเมนูมาแล้ว
หมูคั่วเกลือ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 เอามาแล้วเว้ยคุณหมอก็จัดให้พิเศษแล้ว
อุ้ยอาหารเร็วมากเราเพิ่งสั่งไว้พี่โดม พี่โดมมาท่านถ่ายให้ถ่ายพี่
มา
กุ้งคั่วตะไคร้ครับ
โดมให้
ต้องกลับกล้องก่อน
นี่กุ้งคั่วตะไคร้ครับผม
ใช่หรอไม่ใช่ผัดผงกะหรี่หรอ
ไม่ใช่
ครับ อันนี้ข้าวเปล่าครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกครับเปล่ารู้
เอาไม่เอา
ข้าวเปล่าไม่ต้องบอก
แล้วครับ
ไม่ผักเหมียงผักเหมียง
ข้าวเปล่าไม่ได้
อ่าผัดเมียงผักไข่
เอาเราตก
ผักเหมียงผักไข่
อ้าวตก
เราตกไปเหมียงไปขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยเถอะ
อ่า
ยืมหน่อยเออ
ไอ้นี้
ปลามงทอด
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ใช่มะเขือ
ขมิ้นเอามะเขือทอด
อาหารเข้ามาแบบ
มะเขือมะเขือ
เครื่อง
มะเขือทอดเครื่องกดกดแบบกดแรงๆกดกดเฉยๆ
แล้ว น้ำพริก
กดเฉยๆอ่ะกด
น้ำพริกปลาชิงช้างทอด
น้ำ
น้ำพริกปลาชิงช่างทอด
หมูคั่วเกลือ
หมูคั่วเกลือ
อุ้ยมี
หมูเครือกัว
เอาไว้ไหนกันดี
คั่ว
คั่วเกลือ
อันนี้ใส่กระเทียมโทนมาด้วยเลยนะคะ
คั่วเกลือ
อ่
เนี่ย
ไม่ใช่
า
อ่ะกระเทียมสด
กระเทียมสด
อ๋อกระเทียมสด
แล้วก็
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวก็เรียกเป็นโทนถูกต้อง
แกงคั่วหอยขม
อุ้ยชอบที่ใส่เป็นจานอ่ะ
อ๋อมันมาเป็นจานถ่ายให้หมด
อ่า
อุ้ยนี่คือผักอะไรนะผัก
เขาเรียก
อันนี้ผักอะไรแล้วมั้ง
แดกอะไรโลกต้องรู้
อ่า
ผักอะไรอะ
นี่ผักอะไรจ๊ะ
อันนี้ผักอะไรอะ
น่ากิน น่ากิน น่ากิน
อืมเหลือปลายัดไส้
นี่กะปิ
พี่
สับปะรดภูเก็ตครับ
อ๋อ water waterhead
water ไอ้นะ
เขาบอกนะต้อง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
น้ำพริกพาจริงจัง
ปลาชิงช้างอ่าตัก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 
อย่าลืมเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยสุดๆค่ะอย่าลืมสั่ง
มีปลาชิงช้างทอด
ต้มส้มยอดลำเพ็งนะคะ
นะ
โอ
โอ้
ใช่เขาแนะนำเนี่ย
้ เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่ง
โอ้เรา
ต้มส้ม
ต้มส้มยอดลำเพง
จะกินหมดไหมวะ
เฮ้ย
ไตปลาก็อร่อย
ไป
อร่อยเลยปลา
โอ้
พาแล้ว
ไม่ทั้งหมดทั้งเมนูเลย
ไม่หมดแล้วมั้ง
ถ้ากินหมดจริงถ้ากินทั้งหมดก็คือไม่ต้องกลับบ้านแล้วแหละ
ใช่ไหมครับ
คงอาจจะแอดมิด
แอดมิดบอกหมอ
ผ่าท้องอยู่แถวนี้
อ่ะ
อ้าว
โอเค น่ากินมาก ๆ เลย
เดี๋ยวขอทำ
เขาบอกอยากร่วมวงด้วยคนครับบรรยากาศดีมาก
ขอทำคลิปหน่อยนึง
อ๋อ
พี่โชคขอบคุณครับ
ข้าวก่อนครับผม
ชอบของค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาครับเอาไว้ข้างนู้นสักจานไหม
นี่หมอหมูลงมาแล้วค่ะ
โอ้ยชอบเลยครับ ผักสด ผักสด
มะเขือเครื่องอาตักเลยค่ะได้เลยค่ะ
นี่ผักอะไรเนี่ยนี่ผักอะไรเนี่ย แปลกๆ
อืม
ผักอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดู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 
พอไหมแค่นี้พอไหม
ไม่พอไม่พอของไม่พอไม่พอ
พอเอาอีกนิดนึง
ผักอะไรไม่รู้อะ
อีกนิดนึงเดี๋ยวต้องเพิ่มอยู่แล้ว
เนี่ย
ใช่
ค่อยกลับไปลดเอา
พอแล้ว
โอ้ยน่ากินจังเลย
น้ำพริกปลาชิงชังทอด
อยากลองกุ้งเนี่ยโอ้ยแล้วข้าง
ไตเหลียง
หมูคั่วเกลือ
นู้นไม่มีอาหารเลยอ่ะ
ชอบอันนี้อ่ะหนูชอบกินแกงคั่วหอย
เด็กเอาอะไรก่อนไหม
แกงคั่วหอยขม
อืม
อ่าแกงคั่วหอยขม
อ้าว
ดูบรรยากาศร้านนะคะวันนี้ที่มาพี่โดมไลฟ์
เด็กลูก
คั่วก่อน
ผมขออนุญาตนะฮะ
อยู่
เออให้นิดเดียวนิด
ผม
เอาเลย
เดียวพอ
ขอ
ให้นิดเดียวพอ
ชิม
จ้วงก่อนเพราะตอนนี้ร่างกายนี่แหลกเหลวมาก
แกง คั่วตะไคร้
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> ร่างกาย
อันนี้
ลุงเหยกินข้าวก่อนไหมลูก
รู้สึกแหลกเหลวมากต้องการอาหารมากนะฮะ
พี่เอาอันนี้ไว้ฝั่ง
ได้ครับ
แกงคั่วหอยขม
อ่าได้
อุ้ยน่ากินอ่ะชิมอะไรก่อนดีทุกคน
ได้หมดทุกอย่าง
โอ้พอแล้วเลยเดี๋ยวลูกกินเดี๋ยวกิน
ตั้งโต๊ะเลย
โอ๊ต
นะฮะ จะไม่ถ่ายพี่โจ้พี่โจ้บอกโจทย์เยอะ
อ่า
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวโจทย์มาพี่รับให้เอง
ครับพี่รับเนี่ยถึงว่ารับมือหรือ
รับมือ
อ๋อ
มันต้องผ่านพี่ก่อน
รับ รับให้หมด
<laughs>
ไหนชิมน้ำพริกดีกว่า
อืม
มะเขือทอดเครื่องนะคะ
เราจะ อุ๊ยอันนี้คืออะไรนะคะ
เหลือปลาเหลือปลาไม่มาพี่
อืมอร่อยครับ
เนี่ย
ไอ้บอล
เอา
ไม่แต่ประเด็นคือ
ใช่ไหม ใช่ไหมอะไร
ไอ้ไม่ใช่
อาหาร
ไอ้
ไอ้นี่
เขาจานไม่ใหญ่
ไอ้วัวขนุน
ขนุนขนุนครับ ขอข้าวเพิ่ม
ชิมน้ำพริกปลาชิงชังดู
เอาแกงทอดมีไหม
ต้มส้มยอดลำเพ็ง
อร่อยนะเนี่ยเออ
ไม่มีนี่
หมดแล้วเหรอ
วันนี้หมด
เฮ้ย โอ้โห
โดมวันนี้หมด
โอ้หมด
ต้มส้มหมด
ต้มส้มหมด
ไม่ยอม
เอามีอะไรบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย
ต้มต้ม
น้ำพริกอร่อย
นี่ผมตีตั๋วเครื่องบินมาเพื่อมากิน
ฮะ
ต้มปลามง
ต้มส้มเลยนะเนี่ย
ฮะ
ต้มต้มปลามงปลากระบอกมีไหม
อืมอร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
มีไหมปลากระบอก
มีไหม
ไม่มีเหรอ
ต้มส้มไม่มีอะโดม
ไม่มี
<coughs> ไม่เป็นไรครับพี่
โอเคเอา
เอาต้มส้มผักรวมไหมมีไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่พี่โชค
ไม่ต้มส้มผักรวมเป็นต้มส้มภูเก็ต
เอา แล้วครับพี่ได้เอา
อ่า
อร่อย
ถ้าทุกคนอยากทาน
เอามาชิมเอามาชิมต้มส้มผักรวมมา
โอ้ยผมชอบอันนี้มากเลยมันคืออะไรนะพี่อันนี้ครับ
ขนุนขนุนครับ
อ่าขนุน
โหอร่อยอร่อยผมชอบมากเนี่ย ต้องมีนะฮะ
ลูกเอาอะไรไหมน้ำพริกไหม
ชิมแกงคั่วหอยขมก่อน
ฮะ จะเอาน้ำพริกเหรอ
เฮ้ย โยนไออาหารไปด้านนู้นบ้างดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวเราข้าวผัด
โยนปีกหน่อย กองกลางกองกลางส่งปีก
แกงคั่วหอยขม
อ่าแกงคั่วก่อนอย่างนี้
อือหือ
อือหือ
อืม
ไม่ค่อยหิวแล้วครับกินแล้วข้าวเพิ่มกระจายเลยตอนนี้
ชอบเครื่องเลย คลุกข้าวมันเลยนะ
อร่อยเลยครับพี่
อืม
อืม
ผมจะมองดูคลุกข้าว
อือหืออร่อย
อร่อยไหมแกงคั่วหอยขม
อร่อย
น้ำพริกปลาชิงช้างอร่อยมาก
อร่อย
อือหือ
กุ้งอะไรนะคั่วตะไคร้เหรอ ทำไมมันเป็นเหลืองๆเนี่ย
อร่อย
อืมคั่ว
อืมผักอะไรไม่รู้
อ่ามาแล้ว
อ้าวปลา
ปลามงทอดขมิ้น
ปลามง
อืมพี่โชคเลยครับปลามง
พี่โมชอบพี่พี่โชคชอบ
อืม
พี่ครับกุ้งโยนส่งปีกหน่อย
อืมชอบ อืม
ไม่ค่อยเผ็ดน้องๆกินได้
อืม
เนื้อปลาไหมเป็นปลาเด็กกว่า
ไม่กินแล้วเหรอ
อร่อยมาก
หิวมากเหรอ
อืม
อร่อยนะเคยกินนี้ยัง
ยังครับแกงคั่วหอยขมหอยขมเหรอ
ลูก
อุ้ยส้ม
เอาไหม
อืม
นี่ด้วย
อ๋อแกงคั่วเขาใส่เป็นใบชะพลูเนาะ
ใบพลู
อร่อยมาก
เด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดเลย อืมเออ
อืมตักหมูให้พี่โชคหน่อยท่าน
อร่อยมาก
ปลา
ถึงถึงถึง
ได้เหรอแป๊บนึง
อืม โอ้โห กะทิเขาข้นมาก
อืม
อร่อย
อร่อยอะ หมูอร่อย
เป็นไงบ้าง
อยู่ภูเก็ตสักเดือนนี้กูอ้วนตายห่าเลยอ่ะ
หมูต้องเอา เอาอีกจานแล้วมั้งเนี่ย
เอาอะไรครับ
อ๋อขอบคุณมากเอาหมูเอาไอ้จาน
หมูคั่วเกลือเนี่ย น้องอ่ะน้องไม่
หมูเคลือบกลัว
เหมือเกลือ
นี่ไงน้องไม่เผ็ด
เหมือเกลือเกลือ
<laughs>
ปลาเขาก็ทอดดูกรอบมากเลยนะคะ
แกงส้ม
น
อือหื
ี่
อ๋อ
อ
อันนี้อะไรนะมะเขืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเขาเรียกอะไรนะ
แกงส้มมาแล้วเอาแกงส้มตรงนี้เลย
มะเขือผัดเครื่องอะไรนะ
เออน้องครับเอา
อืมปลามงอร่อยอ่ะ
เพิ่ม
เนาะ
หมูคั่วเกลือ
หมูหมูคั่วเกลือ
แมงเอานี่มา เห็นไหมครับ
โอ้ยน่ากินน่ากิน
ถ้วยของทางร้านก็ทำเอาไว้ล็อกช้อนได้ด้วยงาน
อื
อืมก็ค่ะ
ม
นี่คือ
น้ำส้ม
เห็นไหม
โอ้สุดยอดเลย
แหม
ฮะ
ดูดีมาก
ถ้าใช้อีกสักเดือนหนึ่งจะล็อกได้อีกข้างด้วย
อืม โปรดมาก แกงส้มอะไรนะคะปลามงกับ
เข้มข้นดีมาก
อะไรนะอันนี้คืออะไรนะ
โชน
โชนโชน
โชน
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 โคน ปลามงทอดอร่อยกรอบมากเด้
โชคโชนครับโชคโชน
เป็นผักที่เรียกไม่เหมือนกันสักที่เลยบางที่เรียก
อ
บอก
คูนใช่ไหมพี่
คูณ
บางที่เรียกโชนบางที่เรียกอะไรนะตูน
ภาษา ตูน
ไหนชิมแกงส้มสิ
อืมขอบคุณมากอ๋อ
อันนี้ไม่เผ็ดลูก
อืมมะเขืออร่อยแปลก
อืม อืมแกงส้มอร่อย
จริงเหรอ
อืม
เข้มข้นอยู่นะ
อื
แกงคั่วไหมพี่
ครับครับได้ได้ตั้งเลยครับไม่
ม
อ่าอ่า
เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมือยาวไม่เป็นไรเนาะ
อื
มึงตับใกล้ตัวนะเดี๋ยวน้อง
ม กินน้ำพริกโชว์
อืม นี่เหรอน้อง ไหนน้องน้ำพริกหน่อยดิกินโชว์หน่อยดิ
พริกปลาอีช้างโชว์
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอป้าบ
อืม
อือหือ
หมับเขาให้โอ้
อืม
แนบมาเลยเนาะ
โห
อืม
ขอบคุณครับพี่
ครับ
แกงส้มแกงส้มโอ้ยไม่ที่เมื่อไหร่
อร่อยมาก
Facebook จะไลฟ์ไปให้มีกลิ่นออกได้เนี่ย
อ๋อ
<laughs>
อิ่มแล้วเหรออ๋อ
อันนี้
อย่างอื่นครบแล้วเหลือแค่
โอเค
ฮะเหลือกลิ่นอย่างเดียว
กลิ่นออกอย่างเดียว
ให้พี่โชคเลยหนูกินกับพี่โดมก็ได้พี่โดมมาตรงนี้ได้ปะ
อร่อยอร่อย
โอ้ของโอ้เอาปะ
ผมว่าอร่อยเลยเอาอะไรมาครับ
แกงส้มอ่ะ
ได้สิคะ
พี่อยาก
เนาะ
นี่แบบ
เอาของหนูดีกว่า
ตั้งตั้งเลยตั้ง
ถ้าว่าของห้าอร่อยนะ
ป้าแกน่ารักจะจัดเครื่องแกงให้ด้วยนะฮะที่ร้านครัวไพลินวันก่อน
น้องไม่กินเราต้องกินข้าวผัดนี่แหละ โอ้ น้องเหมยอิ่มแล้วเหรอ
อืมอร่อยมากตอนนี้ซัดกันนัวนะฮะ บอกเลยว่าซัดกันนัว
หยอกหยอกนี่ข้าวผัดลูกน้องเหมยข้าวผัดไหม
เอาน้ำพริกไหมคะ
ใครมาภูเก็ตต้องต้องลอง
ได้เลยได้เลย ชอบแกงคั่วหอยขม
ที่นุ่งก็อร่อยเป็นข้าวของที่น้ำย้อย
อืม คุณคุณเนาะร้านนี้ เหมือนเคยไปกิน
เอาไว้แบบ ผักผัก หมูยังอร่อยไหม อันนี้ไม่มัน
ผักอร่อย ผักอะไรไม่รู้แปลก
อิ่มแล้วเหรอ ไปกินปูเหรอลูก
ดาไม่รู้ว่าน้องระดาไม่มา อืม
ๆ <clears throat> ปลา
ประมง คนประมงกับประมง
อ่า
อยากกินข้าวด้วย
อืมมันกรอบอืม
อร่อย
อืมอันนี้คือผักอะไรอะคะพี่ นี่ผัก
คนภูเก็ตยังไม่เคยไปร้านนี้เลยค่ะ
นี่ผักอะไรคะ
วอเตอร์อะไรไม่รู้เมื่อกี้บอก
อะไรนะพี่วอเตอร์
เออชื่อฝรั่งเมื่อกี้ที่ไหนไม่รู้
เหรอครับ
วอเตอร์อะไรไม่รู้
นี่ผักวอเตอร์เกต
ผักประตูน้ำเหรอ
ประตูน้ำ
อืม ขอบคุณมากจ้ะทุย <laughs>
ไม่มีรสอะไรเท่าไหร่นะ เอามะเขือไหมพี่
นี่มะเขือครับ
เออโยนหน่อย
เอ้า
โยนปีกหน่อยไม่กินมะเขือพี่
กินไม่เป็น
ถือว่าถืออะไรหรือเปล่ามะเขือ
ไม่ถือครับ
กลัวเผาไง
อืม น้องพี่ขอหอยขมหน่อยได้ไหมฮะ
มะระพี่ยังกินไม่เป็นเลย
เหรอพี่
ครับผมถูกบังคับอยู่ คนบังคับผมบังคับพี่มีคนเดียวครับ เมียยังบังคับพี่ไม่ได้เลย
ไม่รู้ใคร
มาแวว นี่ไง
ปลายัดไส้มาแล้ว
โยม
เฮ้ยโอ้โหเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมมาสองตัว
มันมันมันเหลือสี่ตัวใช่ไหมปลายัดไส้ ที่สั่งไปที่สั่งไป
สี่บวกสอง
สองไปหก
สอง
อันนี้คือปลาทูยัดไส้อันเลืองชื่อ เดี๋ยวต้องถ่ายรูป คือเขาบอกว่ามันเอาปลาทูเนี่ยมาดึงก้างออกทางหัว แล้วก็ยัดเครื่องแกงเข้าไป
ขอถ่ายก่อน
สุด
เครื่องแกงเหรอ
ต้องถ่ายพี่หน่อยครับ จะเอารูปไปลงนะ
วิดีโอแบบนี้ อันนี้คือปลาทูยัดไส้ที่อะไรนะ
ที่เรื่อง
ที่เอาก้างออกทางหัว
แล้วเอาพริกแกงเหรอ
แล้วเอาขี้ออกทางตูด
เธอฉันว่าหักเธอฉันว่าหักครึ่งนึงแล้วถ่ายอ่ะให้มันเห็น
ให้มันเห็นนะ
อืม แบบ
เอาใส่นี่สักตัวไหม
ไม่เป็นไรเอาด้วยกันเอาตัวหนึ่งไม่หักตัวหนึ่งหัก
อยากจะถ่ายรูปก่อนใช่ไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าไม่ อ่าเนาะ
ปลาทูคอหักไม่ใช่
ให้มันมอง
ให้มันแหวกนิดนึงว่ามันมีเครื่องแกงอยู่อะไรเงี้ยเข้าใจมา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  ช่วยช่วยครับ อ่านี่ไงอ่าให้เห็นว่ามันมีเครื่องแกงโอ้มันเป็นเหมือนเครื่องแกงห่อหมกเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
เออ
ดู อ่ามาแล้วสี่ตัว
อืมก็คือมันจะมีเหมือนเครื่องแกงอยู่ข้างในเหมือนห่อหมกเหรอ
เหมือนห่อหมกอ่ะเป็นเครื่องแกงห่อหมกเขาดึงก้างออกทางปาก
โอ้ว้าว
คนละตัว
โอ้สุดยอด
นะ
อ่ารูปโฟโต้หน่อยฮะ
มีโอไหม
ให้เห็นด้านนี้สวย
มีไหม
โดมข้าวอีกไหม
เอาครับพี่ไม่ไม่ปฏิเสธอะไรทั้งสิ้น ผมไม่กลัวอ้วน
จัดครับผม
เราคนเป็นรถนะ
ใช่พี่
ร่างกายต้องการพลังงาน
ตอนนี้เหลวแหลกเลยด้วยนะแหลกเหลวหรือเหลวแหลกนะ แหลกเหลวหรือเหลว
เอาอะไรบอก
เหลวแหลกเหลวแหลก เมียบอก
เมียบอกอะพี่
เหลวแหลก
ตอนนี้มือพันกันละวันหมดเลยนะฮะ
ไม่รู้จะกินอะไร
ไหนนะฮะไหนจะกินด้วยไหนจะถ่ายด้วย
ให้มันเห็น
กินอะไรโลกต้องเลอะ
แกงอะ
อ่ะ ได้แล้วเนาะอ่ะพี่โชคครับ โซโล่
มีอยู่ คนละตัวเลยเนี่ย
ฮะ มา ผมจะลองปลาทูยัดไส้ อันเรื่องชื่อของเขา ลองซิ ต้องแบบไม่กินกับข้าวก่อนอะต้องลองรสแท้ๆมันก่อน
อร่อยแท้ๆแม่ ไม่ทาอะไร
อืมเข้าใจแล้ว
เหมือนห่อหมกใช่ไหม
มันคือทอดมันปลาทู เครื่องแบบทอดมันเลย เอาเนื้อปลาทูไปยี
ไปยี
ทำแล้วยัดกลับเข้าไปในตัวปลาทู
เขาก็เลยว่าปลาทูทรงเครื่องใช่ไหม
อืม มันคือเหมือนทอดมันปลาทู
ยัดไส้อะไรพี่เบง
อืม แปลก
อร่อยไหม
อยากเห็นหน้าคนนั่งดึงก้างออกทางปากเนี่ยแหละ
อ๋อ ซื้อมาข้าวผัดเหรอ
น่าจะเพลินอยู่
อ๋อแล้วสั่งทำไม
น่าจะเป็นแบบเข้าขั้นงานฝีมือเลยอะผมว่า
ทอดยังไงไม่ให้แตกด้วย
ถูก
นะ อืมทอดมัน
ทอดมันปลาทู
ทอดมันปลาทูที่ เอาใส่กลับเข้าไปในตัว
ใช่อันนี้ไม่ใช่ปลากายนะครับทอดมันปลา
กินหมดนี่กลิ้งออกจากร้านเลยนะคะ
กลัวว่าจะต้องเอาเตียงมาหาม
ไม่เป็นไรหมอเขามี
หมอบูดง
หมอเขามือ
แต่อร่อยนะครับ แปลก
โค้ก
น้ำเปล่า
อืม อืม เข้าใจละ ตอนแรกนึกว่าเป็นเครื่องแกงแบบเผ็ดๆ
เหมือนนี่ทอดมันกุ้งลูก
เหมือนว่าเขาเรียกอะไรผัดชูชีอะไรเงี้ย
อิ่มแล้วเหรอ
อ่า ไม่ใช่ครับ เป็นแนวนี้
เรากินข้าว เรากินแค่ข้าวเหนียวไก่ทอดเองมายัง
อร่อยมาก
เออ พี่โชคเอาอันนี้หน่อยไหม
อ๋อเอาเอาเลยเอาเลย
กินยัง
เอา เอาพี่โจไม่ชอบมั้ง
เอาเลยจ้ะ
ไม่ชอบเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไร
<laughs>
พี่ไม่ค่อยกินหอย
เอากวาดให้หมดเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเก็บจาน
พี่โจไม่ชอบกินหอยเหรอพี่
ไม่ค่อยชอบกินหอย
อืม
เข้าใจ
ชอบกินบางหอย
อ่า
<laughs> ชอบเสียงนี่แหละ ชอบเสียงคนถามนี่แหละอ่า
อืม
เสียงแรกดูเป็นผู้ชายอบอุ่นมาก
เรากินกุ้งตะไคร้นี่ยังอ่ะ
อ่า
กินกุ้งตะไคร้อ่ะ
กินแล้วจ้ะ
เอาอีกไหม
พี่ชอบในนี้ชอบน้ำพริกที่สุดเลยครับ
น้ำพริกรสชาติโอเค
น้อยเกินนะน้อยเกินนะ
โอ้ จัด ไม่น้อยนะครับ ค่อนข้างจะแบบอัดแน่นอยู่ในถ้วยอยู่ไง อร่อยเลยอ่ะ
มันมี
อันนี้ลูกไม่กินใช่ไหมโอเคเดี๋ยว
น้ำพริกเขากลมกล่อมมาก
ตั้งไว้เดี๋ยวใส่ห่อ
น้ำพริกกุ้งเสียบก็อร่อยเอาอีกอันไหมอ่ะ
เอาไหมอ่ะ
เดี๋ยว
สั่งให้เนาะ
อืม
เดี๋ยวไม่หมดป่ะ
ก็เอาผักจิ้มจิ้ม
ตอนนี้เพียบไปหมด อันนี้อะไรเอ่ย คืออะไรครับพี่
ขนุนไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ขนุน
อันนี้ขนุน อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนกันขนุนดิบ
เหรอ ฝาดไหมฮะ
มันแล้วแต่คนชอบนะพี่ว่า
ลอง เปรี้ยวว่ะพี่
น่าจะฝาด
อืม มา มาร้านดิบยังกินเลย ทำไมขนุนดิบจะกินไม่ได้
หมักเขาให้
อืม พี่โชคแนะนำนะครับ แต่ละร้านสุดยอดหมด
โอ้ย นี่มาแค่ สามวัน
เมื่อวานครัวไพลิน
ยังกินไม่ครบ
อ่ะ
ทั้งภูเก็ตเลยนะ
แต่ใครอยากกินซีฟู้ดสดๆ ต้องไปโรงแรมนะฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า The Sense
จะมีคนไปซื้อสด
หืม
เรื่องซื้อไม่ได้ลำบากอะไรลำบากแต่เรื่องจอดรถอย่างเดียว
อื้อหือ ตอนนี้ ผมว่าใครหิวนี่คงโคตรทรมานเลย ตื่นมาเนอะสายๆวันอาทิตย์เนอะยังอยู่บนเตียงหรือแบบ อยู่บ้านยังไม่ได้ออกไปไหนเงี้ยมาเจอพวกเราแบบ
ๆกินยั่วอีก
โอ้โห
โอ้ขอปลา
เป็นอะไรที่โคตรน่าหมั่นไส้เลย
เอาเอาคอนโอตักเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ยัดมาถึงปากเลยอะ
เนาะ
ชอบกินปากปลาทู
อืมอุ้ยขอบ้าง
ใครชอบกินมั่งแก้มกับปากปลาทูมัน
กินได้หมด
กรอบเนอะ
ออกกินได้หมด
แก้มปลาทูอร่อยเนาะ
อร่อยครับแล้วก็ตรงปากข้างล่างมัน
เนอะ
มันจะกรุบ
ไม่เคยกินเลย
กินได้ทั้งตัวเลยทอดกรอบๆเพราะมันมีกล้าง
นะครับ อืม ปลามงทอดก็อร่อย
พยายามกินกลับอยู่ไม่เติมข้าวแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ข้าวนี่พอแล้วพี่พอแล้วครับเฮ้ยตรงนี้นึง
เราเน้นมื้อเน้นมื้อนี่เยอะๆไงมื้อ
มื้อเที่ยง
เออมื้อกลางวันเยอะๆแล้วเย็นก็เบา
เดี๋ยวเราเน้นเน้นคลีน
ๆอาหารคลีนคลีนจาน
คลีนจาน
ตอนเย็นเราเน้นซุป
เราเน้นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
ซุปมีฟอง
มีคนบอกเล่น อาร์ โอ วี ไม่ไม่เล่นเลยอ่ะตอนนี้
ตีเปล่าตีเปล่า
ก็อยู่บนเตียงเลยค่ะเนี่ยหิวมาก
อืม
กินกินกันไม่หยุดสักที
ให้ทุกคนไปหาของกินไหม
ไม่ใช่กินไม่หยุดนะ กินไม่หมด
อืม
กินไม่หมดสักที
กินกันอยู่นั่น
อร่อยของพี่โดมอร่อย
น่าจะอาหารอร่อยหมดเลย ทุกอย่างเลย แนะนำเนาะหมอหมูดง
ปลาลา
ไปทุกคนไปหาข้าวกินเถอะ
วิวแบบง่ายๆบ้านๆอารมณ์เย็นๆริมป่าชายเลนอย่างนี้นะฮะ โอเค นั่งชิวๆดูปลาตีนดู
ใครคิดถึง
ปูกล้ามโต อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลาครับไปก่อนดูกันเกือบพัน bye bye เราจะไปกินกันต่อนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรก็
ไป เดี๋ยวเราไปกินไอ้กาแฟบนอะไรนะ
เขาลัง
เขารัง
เขารัง
บนเขารัง
เขารัง
<laughs> แล้วเจอกัน
เขารังนะ
จะไปซอยต่อละโอเคครับ บ๊ายบาย